สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube ช่องลุงช้างเฉยๆ วันนี้พามารีวิวที่ดินแปลงหนึ่งนะครับ พิกัดนะครับอยู่ อำเภอหนองแคนะครับ แปลงนี้นะครับห่างจากอำเภอหนองแค กด จี พี เอส มานะครับสิบห้ากิโลนะครับ ห่างจากคลองสิบ คลองสิบรังสิตนครนายกห้ากิโลถึงแปลงนะครับห้ากิโล แปลงที่ อยู่เลียบคลองสิบนะฮะคลองที่ผมเห็น ที่ถ่ายให้ท่าน เอฟ ซี ได้เห็นก็คือถนนเลียบคลองสิบนะครับ มีคลองนะมีถนน รถสวนได้นะครับถนนประมาณแปดเมตรนะฮะ รถเล็กรถใหญ่วิ่งได้สบายเลยสิบล้อวิ่งได้สบาย แปลงที่จะนำเสนอนะครับก็ด้านหน้าก็ มีน้ำมีถนนมีไฟสามเฟสนะฮะ ท่านจะเห็นไฟสามเฟสนะครับ ผมถ่ายให้เห็นนะครับก็แปลงดูซ้ายมือซ้ายมือในภาพนะฮะ ปัจจุบันก็เป็น สวนนะครับเป็นสวน ทำสวนกล้วยนะครับ ความกว้างหน้าแปลงนะครับติดถนนเลียบคลองสิบนะฮะ เสาไฟนับต้นที่หนึ่งนะต้นที่เห็นต่อหน้าท่านเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ เสาไฟสี่ช่วงสี่ต้นนะฮะก็ความ ยาวความกว้างหน้าแปลงก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ลึกไป ลึกไป ราว กิโลครึ่งกิโลครึ่ง เนื้อที่ตรงนี้นะครับเนื้อที่ตรงนี้ ร้อยไร่ร้อยไร่นะครับร้อยไร่ ก็ผมจะ ถ่ายให้เห็น แค่ location ว่า ติดถนนมีไฟ หน้าแปลงก็มีน้ำ คลองนะครับอุดมสมบูรณ์ตลอดปีนะครับ แปลงนี้กด Google ดูก็เป็นพื้นที่สีชมพูนะ สีชมพูสามารถสร้างโรงงานได้นะครับสร้างโรงงานได้ ปัจจุบันก็ทำเป็นสวนเกษตรนะ ปลูกกล้วย หอมกล้วยน้ำว้านะส่งตลาดสีมุมเมืองนะครับ ไม่มีภาระจำยอมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ราคาไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ พิกัดก็อยู่ ตำบลหนองโลง อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีนะครับสระบุรีห่างตัวอำเภอสิบห้ากิโล ห่างจากคลองสิบนะฮะห้ากิโลนะ ด้านหน้าก็เป็นถนนเลียบคลองสิบฮะ ถนนเลียบคลองสิบ ตัดไปออกคลองละพีพัฒน์ คลองละพีพัฒน์นะครับ พื้นที่สีชมพูนะครับด้าน สร้างโรงงานหรือจะทำสวนเกษตรต่อก็ได้นะครับ ห่างจากกรุงเทพนะฮะราวเจ็ดสิบกิโล เจ็ดสิบกิโลนะครับ กลุ่มทุนใดหรือ ท่านใด จะหาพื้นที่สีเขียวนะครับ ทำเกษตรต่อ เนื้อที่ประมาณร้อยไร่ร้อยไร่นะครับก็ ทักทายมานะครับทักทายมา เบอร์ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หก เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หก เก้า เก้า สี่ เก้า สี่นะครับ ราคาไร่ละ สี่แสนห้า สี่แสนห้า นะครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หก เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ไปคลิปจากช่องลุงช้างนะครับฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ